หายไปเลยช่วยกันหาหน่อยดิเอาขึ้นมาข้างบนนี่ไงอ่ะ นอนนะช่วยกันหากันดิ โอ้ยเขาเคยกัดหนูค่ะ เอามันอยู่ตรงแถวที่นอนก็ได้ ลองกินสิ
เสียงดี
ดูดีๆอยากกินเยอะ เอาตัง มาเดี๋ยวช่วยกันหาไหม
น่าสนใจมาก
พี่ตังอยู่เดี๋ยวพี่ติ๊มจะเล่า เดี๋ยวจะเล่านะ อยู่ตรงน้องหมีแล้วก้มดู อยู่ตรงน้องหมีแล้วก้มดูอีกนิดเดียวก้มดูใต้ล่างใต้ล่าง เนี่ยใต้ล่างนี่ เฮ้ย เฮ้ยจะแบบนี้อย่างนี้ เฮ้ยได้บ้านแล้วอีกอันนึง ไปได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่นะ ต้องไปหากันอีกเฮ้ย อยู่ไหนนะ อยู่ตรงหมอนข้าง อยู่ตรงหมอนข้าง ว้าว ตัวกัน ไม่ใช่ตัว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  อยู่ตรงกระบายสี ตรงกระบายสี ตี
ตรงไหนอ่ะ
ตีตีตีตรงสี ตรงสี เปิดดู ตรงที่ตังเดินเมื่อกี้ ตรงที่ตังเดินเมื่อกี้ หนูหาว่าดูแล้ว ตรงรองเท้า ตรงรองเท้านี่ รองเท้าที่พี่ติมใส่ ยาโก้ โอ้พี่ติม
ครบยังมาประกอบนี่เป็นรูปอะไร
มา ประกอบกันเล
ให้หนูก็กรอบมั้ง
ย อาจารย์ ประกอบเป็น
เพราะหนูหาเอง
ครบไหม
ขอ
เย้
มาให้พี่ตัง
ครบไหนดูสิ
นี่ต่อดูแล้วแต่มันขาดตามพวกเราไป
ตามพี่ตังซ่อน พี่เต็มไปแอบไปแอบ
นะ พี่ตังพี่ตังต้องบอกพี่ติมด้วยนะ ถ้าไม่บอกโอ้โหนี้ ไม่ได้เลยขอ ขอหาคุณโลก
ซ่อนทีละชิ้น ทีละหนึ่งชิ้น
รอหลับดีกว่า
ซ่อนกระจายกระจายนะ ทีละหนึ่งชิ้น น้องตัง ทีละชิ้นเดียวพอ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว เร็วจังวะ
<laughs>
เราไปหาคุณรอบดูเดี๋ยวผมก็นอนอะอะไรก็เหมือนเหมือนพี่ตังมาตรงเนี้ย
เออหาเลย
เจอ เจอ
อยู่แถวนั้นแหละ หาให้เจอ
หนูเข้าจริงกว่าใครอยู่
เจอกี่อัน
หนึ่งอัน ลายงง โอ้ แม่จัดเต็มเลยสามชิ้นรองเท้าอยู่ตรง
<laughs> น้องตังไม่ซ่อนที่อื่นมั่ง
สามชิ้นเลยครบบ้านเนี้ย บ้านนี้ครบ
<laughs> เอามาตั้งไว้ก่อน
ยังไม่ครบ แม่
อยู่ที่ไหนอีกน้องตังใบ้เขาเร็ว
เขาพูดเดี๋ยวเขาพูด
อ่ะเมื่อกี้เขายังใบ้น้องตังเลย
ไม่เขารู้ นี่
ใบ้เร็วๆใบ้เขา
นี่
นี่อยู่ตรงนู้นแหละ ตรงหาแหละไม่ต้องไปบอกเขาอยู่ตรงไหนให้เขาหาเองตรงแถวนั้นแหละ
จิกเดียด้วย ยาโอ้ยหัวโขก
<laughs>
ถ้าเราก็ไม่น่าจะมี
บ้านเราเคยขุดไม่ได้
กระบะสีแดง
ยกแฟบขึ้นดิ
หาเจอ ไม่มีไม่มี ไม่มีแล้ว
ยกตะกร้าขึ้น
ไม่ตามมันอยู่เลย
พี่ตังไปหาอีกชิ้นเดียวอยู่ไหน
ฮะ
อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหน
ไหนอะ
ครบแล้ว
ไม่เนี่ย
พี่ตัง
หนึ่ง สอง
<laughs> ซ่อนจนหายแล้ว
นี่แต่มันหายไปไหน
พี่ตังอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหน
แม่ อยู่ตรงนี้เหรอ ไหนไม่เห็นมีเลย
<laughs>
ไหนอะพี่ตังไม่เห็น
เดี๋ยวเราขอตัวลาไปหาก่อนนะคะทุกคน
อืม